ควายธนู วัวธนู เป็นเครื่องรางตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ วิชาเหล่านี้เป็นการทำหุ่นพยนต์รูปแบบหนึ่ง หุ่นพยนต์สามารถทำได้ทั้งรูปคนและรูปสัตว์ ที่นิยมมีทั้งวัวธนูและควายธนู สามารถสร้างได้หลายวิธี เช่น สานจากไม้ไผ่ ปั้นด้วยดินผสมมวลสาร ปั้นจากขี้ผึ้ง ไปจนถึงหล่อขึ้นด้วยโลหะอาถรรพ์ เช่น ตะปูโลงศพเจ็ดป่าช้า เหล็กขนันผีพาย เหล็กยอดเจดีย์เป็นต้น เอามาหลอมรวมกัน หล่อเป็นรูปควาย บางสำนักใช้โครงเป็นไม้ไผ่ แล้วพอกด้วยครั่งจากต้นพุทรา เมื่อทำสำเร็จแล้วต้องปลุกเสกตามพิธีกรรม แล้วเลี้ยงไว้อย่างดี หาหญ้าและน้ำมาเลี้ยงเสมอ มีความเชื่อกันว่าสามารถใช้ให้เฝ้าบ้านเรือนหรือไร่นาใช้งานได้ตามความประสงค์ ทั้งป้องกันภูตผีและโจรผู้ร้าย สั่งให้ไปสังหารคู่อริ มีคาถาใช้เสกเมื่อทำควายธนูว่า โอมปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้ากำแหง ให้กูมาทำควาย เชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้าย เชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวา เชิญพระนารายณ์มาเป็นขา เชิญพระอินทร์เจ้าเข้ามาเป็นหาง เชิญพระพุทธคีเนตร พระพุทธคีนายมาเป็นสี่ข้างทั้งสอง เชิญพระจตุโลกบาลทั้งสี่มาเป็นเท้า เชิญฝูงผีทั้งหลายเข้ามาเป็นไส้พุง นะมะสติติ ความเชื่อเรื่องควายธนูมีอยู่ทุกภาคของประเทศไทย บางถิ่นเชื่อว่าผู้เลี้ยงต้องดูแลอย่างดี ต้องให้อาหารและต้องปล่อยออกไปเที่ยว จะประมาทหลงลืมไม่ได้ ไม่เช่นนั้นควายธนูจะหวนกลับมาทำร้ายเจ้าของเสียเอง แต่บางที่บางแห่งก็ถือว่าเป็นแค่เครื่องรางธรรมดาใช้พกติดตัว ตำนานเรื่องเล่าที่เล่าขานสืบต่อกันมาถึงการต่อสู้ของควายธนูกับเสือสมิง เล่ากันว่า มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้แสวงหาความสงบเงียบ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านจาริกธุดงค์เข้าไปในราวป่าปราศจากบ้านเรือนของผู้คนอาศัยอยู่ เป็นเวลาที่ดวงตะวันกำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้วนั้น สิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า เห็นในสายตาไกลลิบๆ คืออุโบสถร้างกลางป่า ระหว่างทางนั้น ท่านก็ได้พบกับชายชรา นุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง ซึ่งได้ขอติดตามพระธุดงค์ไปด้วยความห่วงใย ระหว่างเดินทางไปพบกับไผ่ต้นหนึ่ง ที่โน้มลงมาลำต้นขวางทาง ชายชราจึงหยิบมีดหมอออกจากย่าม ฟันต้นไผ่นั้นแล้วจัดการจักเป็นตอกได้กำใหญ่ แล้วก็เดินทางกันต่อไป แต่ในขณะที่เดินไปนั้นชายชราก็นำตอกไผ่นั้นมาสานเป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เมื่อสานเสร็จก็นำไปใส่ไว้ในย่าม จนกระทั่งเดินมาถึงอุโบสถร้าง ที่ด้านหลังอุโบสถยังมีศาลาหลังเล็กผุพังหลังคาโหว่ เห็นมีพระภิกษุสี่รูปชุมนุมกันอยู่ แต่พระเหล่านั้นก็หาได้ทักทายพระธุดงค์และชายชราไม่ อีกทั้งยังก้มหน้าก้มตาไม่ยอมสบตา แต่ที่เห็นนั้นสายตาของพระภิกษุทั้งสี่ มิได้เหมือนสายตาของคนปกติดูไปเหมือนสายตาของสัตว์ร้าย ชายชราจึงรีบนำพระธุดงค์เข้าไปพักในอุโบสถร้าง และทำการปิดประตูหน้าต่างลงกลอนอย่างเร่งรีบ แล้วจึงปัดกวาดพื้นอุโบสถให้พอพักอาศัยได้ จากนั้นชายชราได้ล้วงเข้าไปในย่าม แล้วหยิบเอาเทียนขี้ผึ้งออกมา2 เล่ม พร้อมธูป3 ดอก จุดบูชาพระรัตนตรัย และบอกให้พระธุดงค์ทำวัดเย็น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วชายชราได้นั่งจักสานตอกไม้ไผ่ของแกไปเรื่อยๆตรงมุมอุโบสถ จนตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ทันใด ก็มีเสียงของเสือคำราม พร้อมกับสายลม พัดพากลิ่นสาบสางลอยเข้ามา ชายชรากระซิบบอกพระธุดงค์ ให้ตั้งสมาธิจิตบริกรรมพระพุทธคุณถ้ามีสิ่งใดผิดปกติ อย่าได้ใส่ใจเป็นอันขาด เสียงของเสือนั้นดูใกล้เข้ามา จนได้ยินเสียงหายใจคลืดคลาด และเสียงตะกุยตะกายที่ประตูอุโบสถ จากเสียงที่ได้ยินนั้นกะประมาณอย่างน้อย 3-4 ตัวทันใดนั้น ชายชรา ได้ผุดลุกขึ้นไปที่ประตูอุโบสถ แล้วสอดไม้ไผ่ที่สานนั้นออกไป ตามรูของช่องดานอันแล้วอันเล่าจนหมดหลังจากนั้น ก็ได้ยินเสียงของสัตว์ต่อสู้กันอย่างรุนแรง จนกระทั่งเสียงนั้นสงบนิ่งไป พอรุ่งเช้าเปิดประตูอุโบสถออกมา ปรากฏเห็นเสือโคร่ง4 ตัว มีขนาดยาว6 ศอก นอนตายไส้ทะลักออกมา ชายชราได้บอกกับพระธุดงค์ว่า พระภิกษุทั้งสี่ที่พบเมื่อเย็นวานล้วนเป็นเสือสมิงทั้งนั้น สังเกตได้ว่าที่คอยังมีผ้าเหลืองพันอยู่ทุกตัว และถ้าชายชราไม่มากับพระธุดงค์ด้วย เสือสมิงทั้งสี่ คงทำอันตรายแก่พระธุดงค์ไปแล้ว ส่วนสิ่งที่ชายชราใช้ไม้ไผ่จักสานนั้นก็คือควายธนู อีกตำนานหนึ่ง มีเรื่องเล่าว่า พระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้จาริกธุดงค์ไปถึงสำนักสงฆ์ บริเวณใต้เชิงเขาในป่าลึก เห็นไกลๆครั้งแรก ไม่มีลักษณะที่จะบอกได้ว่าเป็นสำนักสงฆ์ เพราะมันดูรกร้าง มีสภาพเก่าผุพัง หยากไย่เต็มไปหมด ครั้งแรกเมื่อท่านเห็นแบบนั้น ท่านคิดว่าคงจะเป็นสำนักสงฆ์ร้าง ไม่มีพระอยู่ จึงเดินเข้าไปใกล้ๆทำการสำรวจสำนักสงฆ์นั้น ปรากฏว่าท่านได้พบภิกษุรูปหนึ่งกำลังนอนจำวัดอยู่ ลักษณะของภิกษุรูปนั้นที่ท่านเห็นในครั้งแรกก็คือ พระรูปนี้มีหน้าตาที่ดุร้าย และมีความรู้สึกว่าเหมือนท่านกำลังจ้องมองเสืออยู่ ในตอนนั้นเอง ภิกษุที่เห็นว่านอนอยู่ได้ตื่นขึ้นมา และทำการทักทายท่าน พร้อมกับเชิญชวนว่า ท่านธุดงค์มาไกล ถ้าท่านจะธุดงค์ต่อไป แนะนำว่าให้จำวัดอยู่ที่นี่ก่อน1 วัน เพราะในผืนป่าแห่งนี้มีเสือดุร้ายอยู่จำนวนมาก ด้วยความเป็นห่วงจึงแนะนำให้อยู่ก่อน ครั้นถึงรุ่งเช้าค่อยธุดงค์ต่อไปจะดีกว่า เมื่อได้ยินดังนั้น พระธุดงค์ก็รู้สึกแปลกใจ เพราะตลอดเวลาที่ท่านธุดงค์มานั้น ท่านไม่เจอสัตว์ร้าย มีแต่สัตว์ป่าทั่วไป ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร แต่ทำไมภิกษุรูปนี้ ถึงชวนท่านจำวัดอยู่ณที่แห่งนี้ จึงเกิดความสงสัยขึ้นมา แต่ด้วยในตอนนั้นเป็นเวลาช่วงใกล้ค่ำ ทำให้จำเป็นจะต้องจำวัดอยู่ที่นั่น แต่ก็หลีกเลี่ยงการจำวัดกับภิกษุในสำนักสงฆ์นั้น ท่านได้กล่าวปฏิเสธภิกษุรูปนั้นและบอกไปว่า จะขอพักอยู่บริเวณลานกว้าง แถวแถวสำนักสงฆ์นี้แทนแล้วกัน เมื่อได้บอกไปแบบนั้น ทางภิกษุที่อยู่มาก่อน ก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร ไม่ได้ปฏิเสธอะไร และบอกว่าให้เชิญอยู่ตามสบาย ในคืนนั้นเอง ท่านนึกออกพอดีว่า ขณะที่ท่านกำลังจะเดินเข้ามาในป่านี้ ได้รับคำเตือนจากชาวบ้านว่า หากท่านจะเดินธุดงค์เข้าไปในป่านี้ แนะนำว่าควรเดินไปให้สุดป่า และจะเจอวัดที่หนึ่งที่มีพระอาศัยอยู่จำนวนมาก ไปพักที่นั่นดีกว่า เพราะว่าในป่านี้มีพระที่ร่ำเรียนวิชาทางสายอาคมมืด จนชาวบ้านล่ำลือกันว่า พระรูปนี้อาจจะเป็นเสือสมิง หรือเสือเย็น แปลงกายมาก็เป็นได้ เพราะว่ามีพระหลายรูปที่ธุดงค์เข้าไปในป่านี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในเวลาตอนกลางคืน ที่พระส่วนใหญ่เข้าไปพัก มักจะได้ยินเสียงเสือ เดินวนอยู่รอบๆ บริเวณที่พระจำวัดอยู่ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพระแค่รูปเดียว แต่เกิดขึ้นกับพระหลายรูปที่เข้าไป และพระแต่ละรูปกลับออกมาด้วยสภาพที่สะบักสะบอม เมื่อท่านได้ยินดังนั้นก็รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ว่า ภัยอันตรายที่มักเกิดขึ้นกับพระเมื่อได้เข้าไปพำนักที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ อาจจะเป็นเสือสมิงหรือเสือเย็นแปลงกายมาก็เป็นได้ ท่านจึงทำการหยิบควายธนูออกมาจากย่าม ร่ายอาคม กำหนดจิตว่า หากมีใครหรืออะไรเข้ามาปองร้าย เข้ามารบกวน ขอให้ควายธนูจงช่วยปัดเป่า ขับไล่สิ่งเหล่านั้นออกไปให้หมด ในคืนนั้นเองก่อนที่ท่านจำวัด ท่านได้วางควายธนูไว้ป้องกันตัวเอง ปรากฏว่าช่วงที่จำวัดอยู่ ท่านได้ยินเสียงควายกำลังหายใจฟึดฟัดอย่างรุนแรง พร้อมทั้งเสียงตะกุยดินเหมือนกำลังจะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง และในตอนนั้นเอง ท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนมีการปะทะกันของสัตว์สองชนิด แต่ท่านก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาดูแต่อย่างใด ได้แต่นอนหลับตาและตั้งจิตภาวนาว่าขอให้ผ่านคืนนี้ไปอย่างรวดเร็วด้วยเถิด ซึ่งเสียงที่ท่านได้ยินนั้น เกิดการต่อสู้กันอยู่สักพักก่อนจะเงียบหายไป ต่อมาในเวลารุ่งเช้า ท่านต้องการจาริกธุดงค์ต่อ จึงเข้าไปที่สำนักสงฆ์ร้างแห่งนั้น เพื่อที่จะเข้าไปกราบลาภิกษุที่จำวัดอยู่ แต่ภาพที่ได้เห็นในขณะนั้นคือภิกษุรูปนั้นมีสภาพสะบักสะบอม เหมือนไปต่อสู้กับอะไรมา จนจีวรขาดวิ่น นอนแน่นิ่งไม่พูดไม่จา และหายใจอ่อนมาก ท่านเกิดความสงสัยว่า พระรูปนี้ไปทำอะไรมาในตอนกลางคืน แต่ในตอนนั้นเอง ท่านก็ไม่ได้อยากคิดอะไรมาก จึงทำการลาภิกษุที่จำวัดอยู่ และจาริกธุดงค์ต่อ แต่ก่อนที่ท่านจะออกเดินทาง พระภิกษุรูปนั้น ก็ได้ฝืนตัวเองลุกขึ้นมา และบอกท่านว่า ถ้าท่านเหนื่อยอยากพักต่อ สามารถจำวัดที่นี่ได้อีกในคืนนี้ ซึ่งท่านก็ได้กล่าวปฏิเสธ และเดินทางต่อไป ควายธนูหรือวัวธนูนั้น สร้างขึ้นจากวัตถุแต่ละชนิดได้3ประเภทก็คือ 1. วัวทอง เป็นวัวธนูชั้นหนึ่ง สร้างขึ้นโดยโลหะอาถรรพ์ มีตะปูตอกฝาโลงศพ เหล็กขนันผีตายทั้งกลม งั่ง ทองแดงเถื่อน ดีบุก ทองขวานคว้า เงินปากผี ทองยอดนพศูนย์ นำมาหลอมเข้าด้วยกัน แล้วลงอักขระตามตำราที่บังคับ หรือหล่อเป็นโคถึก หรือกระทิงโทน 2. วัวขี้ผึ้งหรือควายขี้ผึ้ง เป็นวัวธนูชั้นสอง ท่านให้ใช้ขี้ผึ้งปิดหน้าผีตายโหง ผีตายทั้งกลม ผสมด้วยผมผีตายพาย ผมผีตายลอยน้ำ ตานกกด ตานกแร้ง ตาชมด กำลังวัวเถลิง เผาไฟให้ไหม้บดเป็นผง ผสมกับเถ้าฟอน7ป่าช้า แล้วนำไปคลุกกับขี้ผึ้ง ปั้นเป็นรูปวัวหรือรูปควายก็ได้ เสกด้วยอาการ32 บางตำราเพิ่มคนเลี้ยง1คน 3. วัวไม้ไผ่ เป็นวัวธนูชั้น3ใช้ชั่วคราวในเวลาฉุกเฉิน ให้ใช้ไม้ไผ่ ที่ขึ้นค่อมทาง กั้นหายใจ ตัดด้วยนะโมตัสสะกะทีเดียวให้ขาดจากกัน นำมาสานเป็นรูปหัววัวคล้ายเฉลียวปักหม้อยาแผนโบราณ กล่าวกันว่าสำหรับวัวธนูนั้น มีอิทธิฤทธิ์108ยอดยิ่งในโชคลาภการค้าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมเรียกคู่แก้เคราะห์ร้าย เฝ้าบ้านกันขโมยป้องกันอาถรรพ์คุ้มครองบ้าน ป้องกันปราบปรามภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำสรรพคุณล้ำเลิศ ไม่มีภัยอันตรายใดๆจะก้ำกลายได้เลย